โอชิใครในรุ่นหนึ่งโอ้ เยอะแยะชอบพี่ปันพี่เจนิสแล้วก็มีพี่ออนนะคะเดี๋ยวนี้คลั่งรักพี่ออนมากแล้วก็พี่โมบายพี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้พี่โมบายแบบสวยมากแบบสาว Korea แบบรูปที่ลงล่าสุดแบบ Korea มากเวอร์แนวตลกก็พี่เป้อะไรเงี้ยแต่จริงๆชอบเสียงคณิงมากอะ แบบเสียงแบบแมนมากแต่ว่าแบบหน้าแบบนุ่มนิบแต่ว่าเสียงแบบจริงๆพี่ปันแค่ยืนเฉยๆก็หล่อแรงบันดาลใจที่มาออรุ่นสาม มาแกล้งเพื่อนค่ะแล้วก็เพื่อนไม่มา ออค่ะแล้วสรุป ก็ติด สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นอนดึก ใช่แต่ก็ประมาณตีสองตีสามเองนะมันก็ธรรมดาหรือเปล่า ไม่ได้ดึกขนาดนั้น ใช่วันนี้รับบทคลั่งรักพี่ออน แต่ก็คลั่งรักพี่ออนมานานแล้วเห็นพี่ออนบอกว่าพี่ออนจะมีหนังใหม่บ้าละครหนังอะไรซีรีส์เฮ้ยเฮ้อเฮ้อเล่นกีตาร์ได้ยัง เล่นได้มั้งไม่รู้สิทำไมโยเกิร์ตฉันเห็นเธอก็กำลังฝึกกีตาร์อยู่ใช่ไหมล่ะโยเกิร์ตออกจากห้องน้ำแล้วเหรอโยเกิร์ตเปลี่ยนเบอร์เหรอ โยเกิร์ตหายไปยังอะ ออกจากห้องน้ำเลยก็วันนั้นฉันเล่นแบบ โทรหาทุกคนใช่ไหมแล้วก็โทรหาโยเกิร์ตแล้วแม่โยเกิร์ตก็รับแล้วก็บอกอ๋อนี่แม่โยเกิร์ตพอดีโยเกิร์ตอยู่ในห้องน้ำแล้วก็บอกว่าฉันก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวถ้าโยเกิร์ตเสร็จแล้วให้โทรกลับด้วยนะแล้วเนี่ยเธอยังไม่โทรกลับมาเลยผ่านมาประมาณครึ่งเดือนโยเกิร์ตก็ยังไม่ออกจากห้องน้ำอยากเห็นเต้นดีอะ รอชมได้ใน TikTok นะคะ ถ่ายแล้วแต่ว่ารอเขาลงนะคะ โอชิใครในรุ่นหนึ่งโอ้ เยอะแยะแต่ว่าตอนแรกอะชอบพี่เจนิสกับพี่ปัน แบบติดตามเป็นคนอะไม่ได้ติดตามวง BNK แต่แบบติดตามคนคนนั้นอะ ชอบพี่ปันพี่เจนิสแล้วก็มีพี่ออนนะคะเดี๋ยวนี้คลั่งรักพี่ออนมากแล้วก็พี่โมบายพี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้พี่โมบายแบบสวยมากแบบสาว Korea แบบรูปที่ลงล่าสุดแบบ Korea มากเวอร์แล้วก็ถ้าแบบแนวตลกก็พี่เป้อะไรเงี้ยหนูเห็นแบบว่าที่มีบางคนทำที่เป็นแบบพี่เป้ไลฟ์แล้วก็พูดมีตัวอักษรพูดเป็นแบบคำคำคำอะเกสสนิทกับพี่ป๊อปฟีเวอร์เหรอรู้จักกันเฉยๆค่ะ พี่โมไมเป็นพี่เหรอ ไม่รู้แต่ว่าก็เรียกพี่ ถ้ารุ่นหนึ่งรุ่นสองก็ส่วนใหญ่เรียกว่าพี่หมดเลย <laughs> ยกเว้นน้องวิวอะไรอย่างงี้เพราะว่าน้องวิวเขาดูแบบ มุบมิบอะก็เลยเรียกน้องแต่แบบพี่นิกกี้ก็จริงๆก็เป็นน้องแต่ว่าแบบพี่นิกกี้ดูโตอะโอ้พี่โมเน่ไม่ได้ จริงๆแบบว่าพี่เอิญอะดูเหมือนจะแบบดูโตใช่ไหมแต่ว่าจริงๆพี่ออนเขานี่ไม่ใช่พี่ออนพี่เอิญจริงๆพี่เอิญเขาแบบเด็กอยู่นะไม่ได้โตขนาดนั้นแบบพี่เอิญก็ดูมุบมิบนะทุกคนเห็นไหม CGM ละโอชิใครน้องปีโป้ ชอบ ก็คือชอบน้องปีโป้แล้วก็นีนี่แต่จริงๆชอบเสียงคณิงมากอะ แบบเสียงแบบแมนมากแต่ว่าแบบหน้าแบบนุบนิบแต่ว่าเสียงแบบเสียงคณิงคือแบบแมนมากเลย แม่ป๊อปโตสุดใช่ทุกคนเรียกพี่ป๊อปว่าแม่ป๊อปพี่ป๊อปโตแต่ว่าไม่ดุอะถ้าดุสุดเอาจริงไม่มีใครดุเลย ได้คุยกับพี่สตังค์ที่เรียนไหมคุยค่ะแต่ว่าพี่สตังค์อยู่คนละที่อะถ้าพี่สตังค์อยู่หอก็อาจจะแบบติดรถด้วยกันอะไรอย่างนี้แบบประหยัดค่ารถแต่ว่าเขาเรียกคนละที่ โมได้เรียกเกดว่าพี่ไหมบางครั้งไม่รู้ฟังนางไม่ทันเท่าไหร่โมเน่แบบแรปโยอะไรเงี้ยฟังแบบแค่คำแรกกับคำสุดท้ายออกตรงกลางๆก็แบบ ฟังไม่ออกกลัวพี่ออนพี่แก้วไหมไม่กลัวพี่ออนแต่ว่าพี่แก้วก็เวลาพี่แก้วหน้านิ่งแบบก็น่ากลัวแต่ว่าจริงๆพี่เขาน่ารักนะ เหมือนแบบเคยไปเห็นพี่เขาเต้นซ้อม B3 อ่ะแล้วก็ไปนั่งดูพี่แก้วแค่เสยผมครั้งเดียวก็คือแบบตายทั้งห้องอ่ะเอาจริงปะแบบยืนอยู่แบบเหนื่อยๆแล้วผมมันปิดหน้าใช่ไหมแล้วแบบพี่แก้วก็เสยผมแบบเนี้ย คือแบบ มันแบบสวยอ่ะ
Wow.
สวยแบบเซ็กซี่มากแบบงงแค่เสยผมแรงบันดาลใจที่มาออรุ่นสามมาแกล้งเพื่อนค่ะแล้วก็เพื่อนไม่มา ออค่ะและสรุป ก็ติดแรงบันดาลใจก็คือเพื่อนค่ะถ้าไม่ติด BNK จะไปสมัคร CGM ไหมไม่เพราะว่า CGM มันต้องไปอยู่นู่นอะ แล้วแบบหนูอยากแบบอยู่กรุงเทพ เคยโดนพี่ปันตกไหม All the time จริงๆพี่ปันแค่ยืนเฉยๆก็หล่อถึงจะใส่ชุดเดรสในทะเลก็หล่อแบบกล้ามพี่ปันอะเคยเห็นไหมแล้วเวลาพี่ปันใส่เสื้อแบบ oversize เต้นอะคือแบบพลังหลัวมาเยอะมากชอบใส่หล่อ เอาหล่อจริงนะว่าไม่ได้พี่ปันกับปีโป้อะ พีคไม่หล่อเหรอ ก็หล่อแต่ว่าก็นะเดี๋ยวนี้พีคสาวอยู่นะ ใครซิกแพคแซ่บสุด โอ้โหหุยพี่อีฟคือแบบกล้ามแบบทุกคนเคยเห็นปะน่าจะเคยเห็นในไลฟ์อะกล้ามแบบเป็นตุ่มแบบนั้นเลยแบบแต่พี่อีฟเป็นคนที่แบบชอบทำความสะอาดห้องไงอาจจะแบบถูพื้นแล้วแบบได้กล้ามมา เจอเฟรมครั้งแรกนึกว่าพี่ปันไหม ไม่นะ อาจจะหล่อเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเรื่องหวีดได้หนึ่งคนระหว่างเฟรมกับพีคจะหวีดใครดี ยากนะ แต่ว่าถ้าแบบใครหลอกกว่ากันก็พีคแต่ว่าถ้าสนิทกับใครมากกว่าก็เฟรมไงปกติไม่ค่อยได้คุยกับพีคเยอะขนาดนั้นได้แต่แอบปลื้มปิ่มไกลๆอะไรเงี้ย ถ้าพี่เป้ชวนเข้าแกงอะไรกันครับเนี่ย จะเข้าไหมเอาเข้าสิพี่เขาตลกกันนะ หนูเคยให้ดู TikTok หรือไลฟ์อะไรนี่แหละของใครสักคนเอามาตัด แบบว่า อะไรกันครับเนี่ยแบบเนี้ยจี้สามมาอยู่ขึ้นกับจี้สอง เอาไว้ พี่จี้แซบนะเอาจริง เห็นชุดดำที่ลง เดี๋ยวนี้พี่จี้สวยขึ้นเยอะมาก หนูก็แอบไปส่องพี่จี้มาตอนสมัยเข้าวงแรกๆก็แบวนะว่าไปพี่จี้ stage King QC ใครเป็น top ตอนที่หนูดูเพื่อนๆซ้อมกันกับเจ้าเข็มอะนะ ถ้าคนที่เด่นหนูว่าแพนเค้กหนูว่าแพนเค้กมีความเป็นแบบไอดอลสูงมาก แบบเต้นลายไอดอลแล้วก็แบบเสียงไอดอลสไตล์ไอดอลเลยอะไรเงี้ย แบบไอดอลแบบจ๋าเลยอะ แต่ถ้าดูแค่แบบ เต้นลายเต้นนะ หนูชอบลายเต้นน้องมีน พี่วีจี้หลังกล้องเขาตีกันหรือดีกัน ก็ทั้งสองอย่างแต่เขาอยู่ด้วยกันบ่อยมาก แบบเวลาหนูแบบเลิกซ้อมใช่ไหม แล้วไปที่ห้องครัวเขาก็อยู่ด้วยกันบ่อยนะที่กินข้าววีจี้หรือวีฟอนพี่ฟอนไม่ได้นอน ห้องเดียวกับพี่จี้สิพี่ฟอนไม่ค่อยอยู่หอหรือเปล่าส่วนใหญ่จะเจอพี่วีกับพี่จี้มากกว่าไงแต่พี่ฟอนน่ารักมาก เวลาเราไม่เห็นว่าพี่ฟอนเดินผ่านใช่ไหม เสียงเจ้าเข็ม พี่ฟอนพี่ฟอนได้ยินเสียงเจ้าเข็มก่อนถึงจะเห็นพี่ฟอน ใช่เจ้าเข็มคลั่งรักพี่ฟอนมากทุกคนไม่รู้หรอ เวลาพี่ฟอนลงรูปเห็นไหมเจ้าเข็มแบบไลค์เร็วมากแล้วก็แบบไปคอมเมนต์ พี่เตนดูไหม หมายถึงว่าเคยดูไลฟ์พี่เตนไหมเนาะเคยดู ตอนที่แม่พี่เตนจำอายุไม่ได้ปะจำอายุพี่ชายหรือน้องชายไม่รู้ โอเคไปแหละ บ๊ายบายใช่ไหมใช่ไหมไปเลยแหละบ๊ายบาย